เกิดอะไรขึ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ ไหน
อืม
อยู่ใส
ใต้ขอนไม้
ทำทำไมถึงเห็นถึงรู้ว่ามีงู
ก็จะยกขอนไม้ออกไงจะยกขอนไม้ออกเพื่อจะ ทำสวนผักไง
อายกอีกอีกทีมันอยู่มันอยู่หรือมันออกแล้ว
ใครจะไปกล้ายก
มา
ออกมาไกลๆออกมาไกลๆ
พงสุดาเนี่ย
มา
ไม้นั่นแหละแผ่นนี้นั่นแหละที่ย่าเจอนั่นแหละ
ดูดิเห็นไหมเสื้อผ้าก็เลอะหมดเลยเนี่ย
แผ่นนี่นะแผ่นอันนั้นแหละ
ต้นไม้ขอนขอนไม้นี่แหละ
นี่ไง มือปราบมาแล้ว
น้ำไม่ไหล
เขาขุดแปลงผัก อ้าว ไหนเสือบอกว่าเจองู
ใครจะกล้าเห็นจะจะ ใครจะกล้าดู
โอ้ย หนาวหนีหนาวเพลงอ่ะ
แค่เห็นก็วิ่งหนีแล้ว
ไหน
ทางใครทางมัน
เออ
อยู่ได้อยู่ได้ต่างคนต่างอยู่ไม่ให้โชคเราเด้อเราชื่อเสือ เราชื่อเสือเราจะไปโสด
อืม
มาให้โชคเราให้เราจะได้มีเงินเป็นล้านล้าน
โอ้โห
เราจะได้แต่งงาน
เสือบอยไม่แบ่งเลยบอก
เราจะได้แต่งงานเราไม่แบ่งสวหรอก
อืม
มันเป็นงูที่เขามันเข้าอันนี้ มันเข้าจำศีล
เข้าสิน
ประจำศีลอยู่
เขาจำศีล
อ่ะปลูกแล้วนะปลูกแล้วนะ
ถ้าไปเข้ามันถ้าไปทำมันแล้วมันโกรธเลยนั่นน่ะ
อืม
เออไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรสัพเพสัตตาเวลาโหตุ
เออมันออกมาฟู่เลยแล้ว เฮ้ย
รักษาตนให้พ้นภัย
อืม
อ่ะปุ๊ก มันไม่ออกมาหรอกมันนอนมันหนาว
เสียวเนาะ
เออเสียวแหละมันป่า
นี่ตอนที่เราถางป่าตอนนั้นน่ะ
เออ เรามาทำตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ
เออ สุเจ้าพาเดินทางมันก็คอย
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆเนาะ
มันก็ขดอยู่ในนี้
อืม
แล้วมีแต่ผักสวยๆงามๆเนี่ยมาดูแลผักให้เราด้วยนะ
ใส่ปุ๋ยให้ด้วยนะ
เมล็ดผักพันธุ์ผักเขาซื้อมาแพงๆเลยเนี่ยเป็นจะผักต่างประเทศ
เลอ
อืม
ผักอะไร ผักอะไรบ้าง
ไอ้หลายอย่างมาก
แปลงผักของเสือเป็นเป็นแบบนี้
เห็นที่รักบอกว่าส่งผักชีลาวกำลังส่งมาให้
ไอ้ค่อย จ้า
ผักชีลาว
ค่อยค่อยคิดว่าเสือจะทำแปลงแบบเราขุดอะสี่เหลี่ยมยาวๆดู
เออ
เจาะแค่นั้นเอง
ไม่เราทำแค่นี้แหละ
เราก็เลยเดินมา
เราทำแบบง่าย
ปลูกแล้ว
เหรอโอ้ย เอ้า สองช่องใหญ่อยู่ตรงนี้
ๆอืม
สองช่องใหญ่มันอยู่ตรงนี้
มันงอกหมดแล้วดี เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
โอ้มันมาลงมาลงมาห้องซุกนะโห
มันงอกหมดแล้ว
มะละกอสุก
เสือปลูก
ที่เราแช่ไว้เราแช่ไว้สามคืนแล้วมันก็เลยงอกหมดแล้ว
เหรอ มันคือปลูกอะไรจ๊ะเธอ
มันมีแต่ผักต่างประเทศ
พี่แอนระวังจะเหยียบนั่นนะ
ผักต่างประเทศหมดเลย
พี่แอนอย่าไปตรงนั้นยังไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวของเขาแอนเอา
นี่นี่นี่บอก มามาทางเตอร์พี่
มาทางค่อยนี่
ไปหาทางนู้นไปหาทางนู้นอย่ามาทางนี้
มันคืออะไร
เจ้าที่เขามีเจ้าที่มีเจ้าทาง
ฮะ
แต่เดินมา
งูอยู่ในขอนไม้
มีเจ้าที่เจ้าทาง
เหรอ
เออ
อ๋อ พูดแล้วเราก็ยัง
เอาไม่ยินเสียงด้าๆแล้วเมื่อกี้
อืม
อืม ขอให้งอกทุกเมล็ดงอกทุกต้นขอให้ ออกมาสวยกว่าของสวทุกคน
จะได้กิน จะได้กิน จะได้กิน
ปลุกด้วยความใจสั่นตึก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 อืม
เอ้ยปลูกทั้งผวาเลยนะนั่น
อืม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือ
ค่อยไม่ได้ช็อตเด็ดในตอนที่ว้ายกระโจนออกจากขอนไม้ตรงนั้นค่อยไม่ได้ช็อต
เสือ
ค่อยได้ยินอยู่แต่ค่อย
โอ้โอ้ยปลูกจริงด้วยคอย
ค่อยยัง
เออ
มา วันที่เก้ามาจะถอนเด้อว่ะ <laughs> เสือปลูกตอนนี้วันที่เก้าได้เก็บใช่ไหม
ยังยังยัง
<laughs>
เพิ่งจะปลูกเองอย่างน้อยต้องเดือนกว่า
ไม่เมื่อวานเสือบอกว่าจะตื่นมาปลูกผักไง
เพราะมันเป็นเดือนใช่ไหม
เออ อ่าเราก็เลยต้องเดินมาดูว่าเขาตื่นจริงไหม
อยากแตงก็ยังไม่ได้กินเท่านั้น
อืมอุ้ยหอมมากเลยกะเพราแดงเนี่ย
โอ้นี่แตงกวาเราก็หอมเนี่ยแตงกวาญี่ปุ่น
ทำไมลงทำไมลงเยอะขนาดนั้นไม่แตงนะมันจะไม่
อืม <laughs>
มันจะไม่มีแต่ต้นบ่
นู่นทำไปถึงนู่นน่ะหลังคาบ้านย่านู่นน่ะชายคาบ้านย่านู่นน่ะ
เออทำไปอีกนะขูดไป
อืม
ให้มันยาวไปถึงโน่นเลย
อีก
<laughs>
เดี๋ยวก็ได้ถอนออกอีก
อันนี้ไม่อันนี้
มันถี่เกิน
ว่าลงที่ที่
ขอให้มันงอก
คนหล่อ
เดียว
เถอะ
ปลูกผัก
ฮะ
มาดูคนหล่อปลูกผักค่ะ
ขอให้มันงอกก่อนเถอะไอ้เรื่องย้ายไปตูไปปลูกอันนี้ว่ากันทีหลัง
เขาบอกกับผักถ้ายายแล้วมันไม่เอาไปยายมันไม่มีลูก
มัน มันไม่มีลูกใช่ไหม
เออ
เออเอา
มีอย่างนั้นเหรอ
อืม
มีสิ
อืม พี่เสือเจ้ารู้ว่าข่อยว่าวจริง <laughs> พี่หมวย
เอาอันไปเอาที่ที่เราเสียเสียบนะนะอยู่ในโรงปู่นะเราไม่ได้ใช้นะเอามาเสียบเสียบเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวคนสวย เฮ้ย
ไม้เนี่ย ที่เราเหลา
ฟักทองญี่ปุ่นนี่ ต้นนี้งามงาม
โอ้ย อืม โอ้ย
ติดหวัดกันนี่งอมเงียม สายไหมเนาะ
ติดกันทั้งนาแหละเหลือค่อยคนเดียวไว้
อืม อุ้ยเธอโชว์ดากแล้วนั่นน่ะ เสือ โอ้ เอฟ ซี เอ้ยมีดากให้ดูด้วยตอนเช้า โอ้ยอย่าทำให้คนแก่เข้าใจสั่นนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
เสือ
ไปสารไม่นึกคนแก่
ไปดีกว่าขี้เกียจเห็นก้น
เสือ ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลย
เอ๊ะ ดากขาวหรือดากดำวะเนี่ย
นี่นะคะ เอฟ ซี
อยู่มาก
นี่ นี่ผักของเรานะ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
มันนอนอยู่บ่ โอ้เจอสิงอยู่ใต้ ใต้ใต้ไม้นะคะ อืม อ่ะอย่าบอกนะว่าจะเอาไม้ออกอ่ะ
ไม่เขาไม่ไม่ทำล้อให้เขาอยู่นั่นแหละ
เขาจะปลดเมล็ดพันธุ์ละไป
อ๋อให้เขาไปเองบอก
เขาไปเองอย่าไปทำเลย
อ๋อเจ้าที่เจ้าทาง เอฟ ซี
เจ้าที่
เจ้าที่มานะ อยู่ตรงใต้ใต้ขอนไม้เจ้าที่ ย่า ถ้าถ้ามันไปนี่มันจะไปทางนู้นหรือมันจะมาทางบ้านเรา
ไปหาย่า ไปหาย่าถ้ามันจะไปมันไปหาย่า
ย่า อันนี้ถามจริง
ก็ได้โชคแล้วเนาะ ก็ได้โชคแล้วเนาะมาหาย่าก็ย่าก็ได้โชค
อ๋อได้โชคเลยใช่ไหม เสือถามจริงเคยซื้อลอตเตอรี่ไหมเนี่ยได้โชค
ย่าบอกว่าเออมันเขาบอกว่า
ไม่เคย
เดี๋ยวจะได้โชคไหมนะถ้าไม่ซื้อ
มันจะเข้าไปโดนกับเสือ
บ้านค่อยมิดชิดไม่มีทางเข้า ไม่มีรูให้เข้าบ้านค่อยแน่นเออ
ไม่มีรูให้เข้าใช่ไหม
แล้วค่อยจะเปิดประตู
บ้านค่อย
โอ้เจ้าที่ตัวใหญ่มากเลย
ให้
ทุกซอกทุกมุม
เสือ เออเจ้าที่ตัวใหญ่ ตอนนี้ปลูกผักตั้งใจสั่ง
ตั้ง คือเขาตั้งใจมาให้โชคเรา
ตั้งใจไม่โชคเราใช่ไหม
แต่มันมีโชค
อืม
ของป้าในบ้านจะขุดออกมาอีกไหมนี่
ขุดสิ
นี่ค่ะใบเตยก็เต็มสวนเลยท่านผู้ชมเลยดู
เพราะว่าตรงนั้นนะมันงามมันของเจ้ามันค่อยว่า
นะ เออ
มันงามไหมเพราะว่าอะไร
นี่ค่ะ
ฮะ
มันงามเพราะว่าอะไร
ใบเตย
ต้นเล็กมันไม่มีแสงแดดลง
ปาดดูมหาใบเตยนะท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ ว้ามะละกอนะเอาลงมากิน
โอ้ โมมะละกอสุกแล้วนั่นย่าชิปีนเก็บมะละกอเลย
ห้ามสอยนะปีนอย่างเดียว
ปีนอย่างเดียวนะย่าชิ ถ้าสอยนี่
ปีนข้างบนบอก
ไม่ถ้าสอยอะ
ถ้าสอยนี่มันจะแตกเลย
ไปหลังคาโน่นบอก
แตก
ปาด เอฟ ซี ดู นี่คือนี่คือดงใบเตย
เพราะว่า เพราะว่ามันโดนหลังคาแล้วก็ช้ำลงมาตุ๊บ
อุ้ย อันนี้อะไรผักขึ้นแล้วเหรอ
ฮะ
ไปแอบปลูกผักตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ขึ้นแล้วนี่ท่านผู้ชม
พรุ่งนี้จะมีดอกแล้วเนี่ย
เอออันนี้กวางตุ้งเลยนะ
กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอกนะ เอฟ ซี นี่เห็นไหม ถ้าพื้นที่เล็กๆแล้วก็ปลูกได้นะแต่ว่าอย่างอย่างอย่างป้าที่บ้านเนี่ยเขาดินเขาอยู่ตรงนี้เขาเขาเขามีพื้นที่ตรงนี้เขาปลูกได้อยู่แต่ของเรานี่เป็นดินกรวดเลย
ไหนดูผักกวางตุ้งหน่อยซิเป็นยังไง
ดินหินเลยอ่ะ นะคะ
ยังไง
เออ
โอ้โตแล้ว
อ่าคือแต่ละคนเนี่ยที่ดินหลังบ้านเนี่ยเขา
ผักอินทิราโตไว
ได้หมด
นี่ไง
มากนะเนี่ย
เออแต่ของเรานี่มีแต่หินเลยต้องรอซื้อดินมาใส่ ถึงจะปลูกได้ เพราะว่ามันเป็น
ย่า ย่าดูดูดู
เดี๋ยวขอรถด้วยนะจ๊ะอินทิรา
ทำอะไร ฮะ
โอ้ ย่า
อย่าปล่อยเถอะ
ย่าจะเอาอะไรออกมานั่นน่ะ เอา
ไม่ต้องให้อยู่อย่างนั้นแหละ
เออ
ให้โชคเรา มาอยู่ให้โชควันที่สิบหกวันที่หนึ่งนี่แหละ
ถ้ามีแปลงแยกได้ไหม
อืม
ไม่ต้องแยกหรอกจะไปแยกทำไม
อืม
ให้มันแน่นอย่างนี้แหละเรากินทั้งผอมๆนั่นแหละ
เอาเอาน้ำไปรด เอาน้ำไปรด
อืมอ่าไปรดน้ำไปรดน้ำปลูกผักแล้วก็ต้องรดน้ำนะ เออ ไป เรามาดูหนุ่มโลปลูกผักยามเช้านะฮะ
พงสุดา
ยาชีก็ส่งอะไรคะ ส่งอะไร
โชค
นะให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละ เออนะโอ้ตัวใหญ่หรือเปล่า
ไม่ค่อยว่าจะเอาออกมา
ไม่เอาเขาอยู่นี่แหละเขาตั้ง
เอาอีกแก้ว
ตัวใหญ่มากเลยนะเอฟ
ใจมาหาเสือ
ซี
<laughs>
งูตัวใหญ่มากเลยนะให้
เขาตั้งใจมาให้โชคค่อย
อ่าโอเคถ้าไม่ให้เอาออกเขาก็จะ
อืม
ดูดิเสือรดน้ำยังไงดู
ไม่ออก
ไหนย่าเห็นบอกส่งน่ะ
น้ำมันไหล ดูน้ำมันไหล
โอ้ยเห็น
ฮะ
เห็นอยู่
เอาทำไมหนูไม่เห็นอ่ะ
อยู่ใช่ใช่